สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบเครื่องช่วยฟังให้แก่ผู้ด้อยโอกาสที่บกพร่องทางการได้ยิน ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ได้ผ่านการคัดกรองจำนวน 65 ราย โดยมีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นางอรุณีวิศิษฎ์วงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช แพทย์หญิงกานดาลิมิตเลาหพันธ์ หัวหน้าฝ่ายบริการทางการแพทย์ สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมในพิธีมอบ ณ โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 8-9 ตุลาคมที่ผ่านมา
2 3ค่ะ
วีระวงศ์สวรัมถ่ายภาพ เฉลิมรัตน์น้อยกลางรายงาน
1 2 3